แนวโจทย์ 8 นะครับ สมดุลวัตถุทรงกลมเมื่อเริ่มหมุน ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 1 นะครับ ทรงกลมหนัก 600 นิวตัน รัศมี 0.5 เมตรทรงกลมนี้ก็คือ วัตถุที่อยู่ในภาพนี้จะเป็น สีเหลืองเนี่ยนะครับ มีน้ำหนักนะครับ 600 นิวตัน เราก็ใส่เข้าไปนะครับ น้ำหนัก 600 นิวตัน รัศมี 0.5 เมตร วางอยู่บนพื้นราบลื่น ก็คือพื้นราบเนี่ยไม่มีแรงเสียดทานนะครับ และพิงกำแพงฝืด แสดงว่ากำแพงมีแรงเสียดทาน นะครับ วัตถุที่มีผิวสัมผัสนะครับ มีมวลต้องมีน้ำหนัก มีผิวสัมผัสมีแรง N นะครับ วัตถุสัมผัสกับพื้น แล้วก็วัตถุสัมผัสกับกำแพง นะครับ ก็จะได้แรง N1 กับ N2 ตามภาพเลยนะครับ และกำแพงเนี่ยเป็นกำแพงฝืดตามโจทย์นะครับ ดังนั้นกำแพงจึงมีแรงเสียดทานนะครับ โดยโจทย์ให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิต ระหว่างกำแพงกับทรงกลมก็คือบริเวณนี้นะครับ 0.2 จากภาพเราจะพบว่ามีแรงกระทำ500 นิวตันด้วยนะครับ แรงนี้พอผลักไปที่ทรงกลมสีเหลืองนะครับ ทรงกลมก็จะพยายามหมุนในลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับ ลักษณะนี้เพราะว่าแรงนี้ผลักไปทางนี้ใช่ไหมครับ พยายามจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ดังนั้นแรงเสียดทานที่อยู่บริเวณกำแพงก็จะต้อง ต้านการเคลื่อนที่นะครับ จึงจะมีทิศดังภาพนะครับ แรงเสียดทานต้องต้านการเคลื่อนที่ โจทย์ถามว่าจงหาระยะ h ตรงนี้นะครับ ระยะจากจุดศูนย์กลางของทรงกลมมาหาแนวแรง F นะครับ โจทย์ให้หาระยะ h ตรงนี้ ที่น้อยที่สุดที่ทำให้ทรงกลมพร้อมที่จะหมุน พร้อมที่จะหมุนก็คือว่า กำลังจะหมุนนะครับ แต่ยังไม่หมุนนะครับดังนั้นเมื่อยังไม่หมุนนะครับโมเมนต์ทวนยังคงเท่ากับโมเมนต์ตามนะครับ โจทย์ลักษณะนี้แนวโจทย์ 8 นะครับ เราจะกำหนดจุดหมุนที่จุดศูนย์กลางของทรงกลมพอดีนะครับ เนื่องจากถ้าเรากำหนดจุดหมุนที่จุดนี้นะครับ แนวแรง N1 N2 และ mg หรือ 600 นี้นะครับ ผ่านจุดหมุนทั้ง 3 แรงเลยนะครับ N1 N2 และ mg ผ่านจุดหมุนดังนั้น 3 แรงนี้นะครับจึงไม่นำมาคิดพิจารณาโมเมนต์ดังนั้นจึงเหลือโมเมนต์จากแรง F และแรงเสียดทาน 2 แรงนะครับไปดูว่าเป็นโมเมนต์อะไรครับ เราต่อแนวแรง เสียดทานโค้งเข้าหาจุดหมุนนะครับจุดหมุนที่นี่นะครับโค้งเข้าหาได้โมเมนต์ ตามเข็มนาฬิกานะครับและแรง F นะครับต่อแนวแรง โค้งเข้าหาจุดหมุนได้ โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับแทนค่าในสมการเลยนะครับ ก็จะได้ โมเมนต์ทวนนะครับเกิดจาก F คูณกับระยะจากจุดหมุนมาตั้งฉากก็คือ H ใช่ไหมครับ และโมเมนต์ตามคือแรงเสียดทาน F นะครับคูณกับระยะจากจุดหมุนลากมาตั้งฉากกับแนวแรงก็คือ 0.5 เป็นดังสมการนี้นะครับ หรือเราไปดูพิจารณารายละเอียดได้ในแนวโจทย์ 8 นะครับที่ครูทำคลิปไปแล้วนะครับ เปลี่ยนสมการแรงเสียดทาน F เล็กตัวนี้นะครับให้เป็น มิว n นะครับมิว n ซึ่งบริเวณของแรงเสียดทานนะครับแรง n ตรงนี้เป็น n1 นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นมิว n1 นะครับ คราวนี้เมื่อเราพิจารณาโดยใช้โมเมนต์เราจะได้สมการมาดังนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้เราต้องการหา h เพราะฉะนั้นเราต้องทราบ f มิวแล้วก็ n1 นะครับค่ามิวโจทย์ให้มาแล้วเหลือ f กับ n1 เมื่อเราไปพิจารณา f กับ n1 นะครับเราจะพบว่า มันเป็นแรงที่อยู่ในแนวแกน x นะครับซึ่งแนวแกน x มีเพียง2แรงครับคือ F และ n1 ส่วนแนวแกน y มี3แรงนะครับมี F แรงเสียดทานมี600ที่เป็น mg นะครับแล้วก็ n2 แต่เราต้องการ F กับ n1 ใช่ไหมครับ F กับ n1 เป็นแรงที่อยู่ในแนวแกน x มี2แรง ซึ่งวัตถุนี้หยุดนิ่ง ดังนั้นแรงลัพธ์จึงเป็น0ด้วยนะครับแรงลัพธ์จะเป็น0แรงซ้ายหรือ F นะครับต้องเท่ากับแรงขวา N1 นะครับ เราจึงได้ว่า F และ N1 เท่ากันนะครับนำไปหารกันก็เป็น1นะครับเอา F ไปหาร N1 ก็ได้1ก็จะเหลือ H เท่ากับมิวคูณ 0.5 นะครับ ค่ามิวก็คือโจทย์กำหนดมา 0.2 นะครับ 0.2 คูณ 0.5 2 คูณ 5 ได้ 10 ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ2คูณ 5 ได้ 10 ทศนิยม 1 ตำแหน่งกับ 1 ตำแหน่งตัวนี้ก็เป็น 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 0.1 เมตรนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ต่อเลยนะครับ เป็นลักษณะโจทย์คล้ายๆกันนะครับดูจากรูปแล้วก็โจทย์นะครับ แต่โจทย์ข้อนี้จะเปลี่ยนเป็นวางอยู่บนพื้นราบฝืด ก็คือพื้นราบตรงนี้นะครับเป็นพื้นฝืด ส่วนกำแพงลื่นครับ กำแพง ลื่นก็คือไม่มีแรงเสียดทาน เราก็ทำไปแล้วในตัวอย่างที่1นะครับเราก็จะสามารถใส่น้ำหนัก600ใส่แรง N ที่ผิวสัมผัสกำแพงและพื้น ส่วนแรงเสียดทานนะครับต้องต้านการเคลื่อนที่เพราะแรงที่ผลักนะครับ พยายามหมุนทรงกลมนี้ทวนเข็มนาฬิกานะครับแรงเสียดทานก็ต้องต้านนะครับ โจทย์ให้หา h เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วัตถุพร้อมที่จะหมุนก็คือโมเมนต์ยัง เป็นโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามอยู่นะครับ กำหนดจุดหมุนที่จุดศูนย์กลางของ ทรงกลมนะครับ เราก็จะได้แรงเสียดทานเป็นโมเมนต์ตาม F เป็นโมเมนต์ทวนส่วน N1 N2 และ mg ผ่านจุดหมุนนะครับแนวแรงที่ผ่านจุดหมุนจะไม่พิจารณาโมเมนต์นะครับเพราะโมเมนต์เป็นศูนย์ไปเนาะ ก็จะได้โมเมนต์ทวนจาก F นะครับคูณ H โมเมนต์ตามจากแรงเสียดทาน F คูณกับระยะจากจุดหมุนมาตั้งฉากก็คือรัศมีนั่นเองก็คือ 0.5 นะครับ เช่นเดิมนะครับเปลี่ยน F แรงเสียดทานเป็นมิว n นะครับ แต่บริเวณพื้นนะครับ n ตรงนี้เป็น n2 ตามภาพเลยนะครับ เราก็จะพบว่า ในการพิจารณาที่จะแก้สมการนี้นะครับ หา h เรายังไม่ทราบค่า n2 นะครับส่วน f เราทราบแล้ว500ใช่ไหมครับ มิวเราทราบแล้ว 0.2 เหลือ n2 นะครับ n2 เป็นแรงที่อยู่ในแนวแกน y นะครับซึ่งแนวแกน y ตอนนี้มี2แรงครับคือ n2 และ mg นะครับ เราจึงสามารถ พิจารณาว่าวัตถุนี้หยุดนิ่งแรงลัพธ์ต้องเป็น0นะครับแรงขึ้นเท่ากับแรงลง เพราะฉะนั้น n2 ก็มีค่าเท่ากับ600เราก็แทนค่าได้เลยนะครับ f 500 มิว 0.2 n2 600 เห็นไหมครับ ทำการคำนวณ ทางคณิตศาสตร์นะครับ 0.2 คูณ 0.5 ได้ 0.1 ใช่ไหมครับ 0.1 คูณกับ 600 แล้วก็นำ500 มาหารนะครับก็จะได้ 0.1 คูณ 600 ได้ 60 นะครับนำ500 มาหารก็จะได้ ผลลัพธ์เท่ากับ 0.12 เมตรครับ